ลื่นๆเลยสำหรับ i5-9600KF ครับผม เบสที่ 3.70 เขาว่า CPU รุ่นนี้แรงมาก Gen 9 นะ Intel Gen 9 ปรับตามนี้นะ 2K 144 สูงหมด เช่นเคย
Everybody, got guests at the party.
HDR on
Hostile identified.
อะไร เจออะไร แดงๆเต็มเลย
I see a radio guy. Nice shot.
จะเข้าไปยังไงวะน่ะ
Spotted one there.
เฮ้ย
Heads up, bad guy over there. There's a drone on the target. Need to get some.
เฮ้ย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 
Stay low.
เฮ้ยเฮ้ยจะไปยังไง 85 เมตรนั่นน่ะ
Got a hostile position there.
โอ้ เฮ้ยชักเยอะว่ะ อย่า เฮ้ย
Eyes on hostile! Combat drone out. Watch out! Grenade! Got a sniper ready to shoot! Got you, boss! Activating the combat drone.
อย่าดองนะเพื่อนอย่าดองนะ
Located a bad guy over there. He's dead. Breacher identified. Smoke! Sniper's about to fire on us. Bang! Breacher marked!
ก็มาดิครับเฮ้ย
I got a sniper here.
โอ้ย
Find some cover. Radio caller in sight.
Look sharp! We got enemy reinforcements.
Eyes on a sniper about to shoot.
โหโคตรเยอะอ่ะ
Marking a heavy gunner. He's down.
เฮ้ย
I hit one. Eyes on hostile. Enemy down.
เฮ้ยเฮ้ยไหลไหลเฮ้ยไหล
Drone batteries out.
The extra firepower would have helped.
ทำยังไงวะจะเข้าไปได้ ทำไงดีครับทุกคน อู้ frame rate โคตรดีเพลินๆ
Got one. Enemy radio op eliminated.
CPU ดันได้ดีมากเลยนะเนี่ย ดันได้แรงมาก 80 up อะ ปรับขนาดนี้ 80 up แล้วก็ ฉากสู้บูด้วย
Breacher in sight.
โอ้โห มี ระเบิดปะวะ
Man coming your way.
Now they can't hide.
Be careful. There's a lot of them.
อย่า อย่า
Mortar, hit the deck!
อย่า
Hostile spotted there. Enemy radio operator down. One less enemy radio operator. Got one.
เฮ้ยเฮ้ย
Heavy down.
โอ้ย ยากจัง โอ้ย
Mortar fire coming in.
มา อ้าว
Careful, Ghost Lead. You need to find some cover.
อ๋อ
Let one of them up.
ไม่ไหว
Don't try to move.
ช่วยด้วย
I'll cover you.
เพื่อนมาแล้ว3 คน ถ้าจะยิงรถถังมันเข้ายังไงวะ ปืน มาดิครับ มาดิครับ
You're all fixed up.
เออ
Thanks.
Watch out for mortars!
อ้าว อ้าว
Wasted. Hostile.
เออ จบไป ยังไงเพื่อนต่อยังไง ยังไงเพื่อน
Hostile, there!
โอ้ย
Damn, respect!
โอ้
You're fading, Ghost Lead.
อ้า ตายหาอีกแล้วครับนะเรามาดูสภาพภายนอกกันไม่ไหวยากชิบเป๋ง อุ้ยยากจัง CPU อุณหภูมิดีเลย ชิวๆเลยครับ
Go.
On alert.
ดูสภาพภายนอกกันนะครับ i5 Gen 9 รหัส 9600KF 6 core 6 thread โอ้ยวิ่ง core speed วิ่งไป 4 กว่าเมื่อกี้ เห็นไหมน่าจะ boost นะ boost ขึ้นมาแบบ MAINBOARD MPG Z390 Gaming Plus จาก MSI ครับ มาดู manual ของ MSI กันสักนิดนึงนะ เป็น Z390 MPG Gaming Plus นะ เกี่ยวกับการใส่ M.2 ผมใช้ M.2 NVMe อยู่นะครับ ในช่องสล็อต M.2 Middle Line 1 อันไหนอ่ะ เดี๋ยว ดาวน์โหลด นี่ก็ดูตามนี้นะครับ มีสล็อตอะไรบ้างอะไรยังไงก็ตามนี้เลย รับ Gen 9 Gen 8 ได้นะครับ นี่ LGA 1151 นะ chipset Z390 ใส่แรมได้ 4 แถว เต็มถึง 64 กิก ใส่ได้ตามนี้ ผมก็ใส่ไป 32 กิกอยู่นะครับ PCI E 3.0 X16 มี 2 ช่อง แล้วก็มี X4 เอ้ย X1 อ่ะ 4 ช่อง X16 2 ช่อง M.2 Slot Wireless Module อีก 1 ช่อง HDMI port DVI port Crossfire ได้ 6 SATA 6 ช่อง และสล็อต M.2 อีก 2 ช่องที่เป็น PCIe 3.0 X4 ก็คือ NVMe ความยาวเท่านี้นี่คือขนาดของ M.2 อันนี้ก็ช่องที่ 2 ก็เหมือนกันครับ ต่างกันแค่ไอ้สล็อตบนใส่ 22110 ได้น่าจะเป็นสล็อตยาว ถ้าเดานะ นอกนั้นก็จะเหมือนกัน Intel Optane Memory Ready โอเค มีพอร์ตตามนี้ครับ เป็น Realtek นะครับ ระบบเสียง 7.1 Channel High อะไรวะ High Definition Audio อะไร เป็น ATX Form Factor 12 นิ้วคูณ 9.6 นิ้วนะครับ หรือ 30.5 เซนติเมตรคูณ 24.4 เซนติเมตรนะครับ Gaming LAN with Audio Boost Multi GPU Crossfire ได้ นี่ระบบเสียง ตามนี้ครับ ช่องก็มีทำนี้ มี PS2 USB 2.0 DVI USB 3.1 Gen 2 Type C อยู่ตรงนี้ USB 3.1 Gen 2 อยู่ตรงนี้ LAN แล้วก็ USB 3.1 Gen 1 Ready VR Audio Port โอเค LAN ก็วิ่งได้ถึง 1 Gigabit per sec connection Orange เนี่ย ไฟสีส้มอะนะ อันนี้อะไรเดี๋ยว Data แล้วก็มีนี่ครับ รูปทรงบอร์ดก็จะมีตามนี้ต่อไฟ 4+4 pin 24 pin MAINBOARD แล้วก็ SATA เรียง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 อย่างนี้นะครับ นี่สล็อตแรมสล็อตแรมต้องใส่ 2 กับ 4 ก่อน แล้วค่อยมา 1 กับ 2 ไอ้1กับ 3 2 4 1 3 เขาจะเขียนไว้ตัวบนตัว MAINBOARD เลยนะ ส่วนการใส่ M.2 ตามนี้ครับ ถ้าเราใส่ PCIe ก็คือ NVMe ลงไปที่ M2 Middle Line 1 เราจะใช้ SATA ได้ทั้งหมด 4 ช่องครับ ที่เป็น SATA SSD 5 กับ 6 จะต้องเสียสละใช้ไม่ได้นะ แต่ถ้าเราไอ้ตอนอธิบายอย่างนี้ ถ้าเราใส่ PCIe ที่ M2 Middle Line 1 และ PCIe ที่ M2 Middle Line 2 เราจะใช้ SATA ได้แค่ 4 ช่องสำหรับ SATA SSD และถ้าเราใส่ PCIe NVMe ที่ M2 Middle Line 1 และ M2 Middle Line 2 แล้วก็จะใช้ได้ 4 ช่องเหมือนกัน แต่ว่าถ้าเราใส่ PCIe แล้วช่อง M.2 2 อ่ะไม่ได้ใส่ เราจะใช้ช่อง SATA ได้ครบเลย 1 2 3 4 5 6 นี่ตามนี้ครับ ที่เหลือก็ตรงนี้ก็ลงตัวอยู่แล้วเนาะโอเค มาดูกัน ความสวยงามของ CPU และ Mainboard เป็นชุดที่เล่นเกมได้ดี เยี่ยมเลย ใครสนใจบอร์ดสนใจ CPU แจ้งได้นะครับอ่ะและนี่ RTX 3060 นะ ใบที่สวยมาก ใบเดิมสวยมาก Gigabyte ไอ้เจ้า มีคลิป test หลายคลิปนะครับ ใบนี้ใครสนใจแจ้งได้เลยนะ เดี๋ยวต้องเอากล่องมาด้วย เพราะมีกล่องด้วย คู่นะครับ นี่นะครับกล่องอย่างสวยเลยกล่อง MPG Z390 Gaming Plus Intel Motherboard จาก MSI นี่ Serial Number อยู่ตรงนี้ 601 7B51 010 B200 100 7989 ครับ พร้อมกล่อง สวยๆเลย นี่ เป็นใบนี้นะ เอามาดูตัวเป็นๆกันเลย นี่ครับ ถอด M.2 ก่อน NVMe ใช้ดีวิ่งลื่นเต็มสปีด SATA ฝาหลังครับ เอ้าลืมมาป้ายลงมาวาง ว่าแล้วลืมอะไร วางป้ายก่อนนะครับ ป้าย GLING CORP ก็ไม่ค่อยเห็นอยู่ดีอ่ะ มันโดนบังอะนะ GLING CORP YouTube ทำความสะอาด CPU กันครับ สวยๆเลยนะ นี่ครับ สภาพสวย ถ่ายรูปก่อน แชะก่อน แชะ โอเค เริ่มจาก CPU ก่อน i5-9600KF Bus Serial V008D666 และ Serial Number ที่ผมบอกไปตอนต้นคลิปนะครับ มันตัวเล็กขี้เกียจมองตรงนี้ลำบาก แต่ตอนขายผมจะถ่ายนะครับ จะเห็นชัดเลย นี่ ดูสิครับ ดูสิครับ ว้าว Z390 MPG Z390 Gaming Plus Serial Number 601 7B51 010 B200 1007989 ตรงกับกล่องเลยนะครับ โอเค งามๆครับชุดนี้เซตนี้ สำหรับคลิปนี้นะครับ จบลงด้วยดี เทสมันมากเลยสนุกแต่โดน AI จัดการไปเรียบร้อย ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ แล้วก็มาเลือกซื้อสินค้าจากทางเราผ่านทางช่อง YouTube และแพลตฟอร์มอื่นๆนะครับ ขอบคุณมากครับ